Final round งานแข่งแวนการ์ดโอเวอร์เดรสนะคะ ระหว่างสโตยเคียแฟลกเบิร์กกับบรันเกตเอวา
เสื้อนี่หว่า
พร้อมดี อยากโดนยิง
เอ็มสี่
ของดีปะ ไม่อีกฝ่าย
ศึกแห่งศักดิ์ศรีพี่ชาย
ไม่เกี่ยว
อะไรครับ
เกมเกมการ์ดเริ่มก่อนแน่เลยนี่เลยตัดตึง
เกินไปเกินไป อะไรครับพี่ชาย
สำหรับวันการ แอนแอนดอครับ
เออมันยังไม่แพงมาก
โต้ตัวแห่งความเครียดแค้นสเกลวะ กูดอ อ่ารอบนี้มีจบเทิร์น
ตัวหนึ่งครับ
ไม่มีอะไรกัน
ที่สองฮะ หาด้วยกัน
ไอ้นี่มันเอาเลยเหรอ
ผ่านเทิร์น
พูดเกินไป คิดก่อน เดี๋ยวดูจ่อนโจได้อะไรค่อยว่ากัน
จะได้
ถ้าได้ถ้าได้ของไม่ดีก็
ได้
อันนี้แปลเลย
ได้สีลง
จากตัวเริ่ม
จัดไป
อ่าเอาตีเลย
ไอ้เนี่ยเห็นปั่นราคาแพงอะขอดูหน่อย
ใช่
โอ้ จ่ายสามร้อยเพื่อได้ไงเดียว
แปดพันนี้
เข้าเลยครับ
จ่ายสามร้อยหรือ
จ่ายสามร้อยเพื่อได้ไงเดียว
ปัด
คิดพลังวันการ
เอาที่หนึ่ง
เรา
นับละนับละไปที่หนึ่ง โอเค
นี่ใส่คิดสิบหกใบ
พูดเกินได้จัดแล้ว ใช่
กันเลย โจมตีวันการ์ด
โอ้เข้าอ่ะ
เอาอีพีจี
กดดีวะ
เกินไปหรือเปล่า
หนึ่งครับ ให้ผมอันนี้หน่อย ทิ้งหนึ่งอ่ะทิ้งไปสามร้อยไปหาเลยเลยเราได้
ทิ้งสามร้อยลงดอกไปแล้ว
ทิ้งไปเลยไรเยื่อใย
โอเวอร์
ทิ้งแบบไร้เยื่อใย
ร้อยล้านแมนเช็คคีย์เปล่าโอ้ไม่มีวะ
นี่ครับพี่ชายตายผมหน่อยแปดเลยไปจังมือ ไม่ตัดละเอียดเกินบางที
ตัดโหดตัดโหด
หมื่นแวนครับทีเดียว
เข้าเลยฮะสองคีย์หรือเปล่า
ปัดเลยครับ
แต่ผมมี
แลนแอนด์ดอ
ที่มีหา
ฮิวฮิวฮิว
ไม่ถ้าที่แค่ผมเป็นร้านก็จริงบาทชนะผมชนะแล้ว รู้ว่าอยู่
ไลฟ์ วันกองทัพเกย์ ออเดอร์เลยปวดหัวอีสปอร์ต
บวกจากการใน
ใช่เอ๋บวกห้าพัน อ๋อมีบวกห้าพัน
บวกห้าพันได้หมด
ห้าพัน
เอาระบายพี่ชาย
ไป
แบทเทิลเฟดเลย
ออกไป
สิบห้าแวนการ์ด
ไว้ก่อนคิดว่าไง
ไม่ไม่ไม่อะไรให้เขาเดินมา
เฮ้ยโห ไวไปไวไป
ไอผมหน่อยเฮ้ยพี่ชาย
เอาตีไม่เข้าอ่ะ
โอเค
อ่านี่เข้าละสองสามแวนการ์ด
สองห้า
ลุกเลย
สามหมื่น สองหมื่นเดียวสามหมื่นสามแปด
ลุกเลย สองสามแวนการ์ด
เท่าไหร่นะ
สองสามอ่ะ
มีแล้ว
ด้วยอันนี้ก็สองสามเหมือนกัน
หมื่นห้า
ซุปเขาโซ
สิบสามใบ
หงายคาร์บัส
บัตเติ้ลปียี่สิบเอ็ด
วันดอ
นิว
ตีแวนการ์ดแล้ว
เข้าเลย
เหลือสามใบชี้พลังโอ้
โอ้ยสามกี้
สามชี้
โอเคหนึ่งสอง
ไม่ใส่หรอก
เกินไปเกินไป
ไม่ก็ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำ
ดีนะกาไม่งั้นแตกละ
เดี๋ยวทำทีละอย่างก่อนเผื่อสองใบจากนี่เลยเป็นดอ
โอเค
แล้วก็ฮิวหนึ่ง
สามห้า
ทันไหมพี่
จบเธอนะ
ตัวหนึ่งครับ
เดี๋ยวคุณลืม
ไม่
ทิ้งเป็นวิน
เดี๋ยวคุณมองจะลืมเอง
เป็นวินก่อนเปิดห้าหาเด้อ
รัฐบาลหนึ่ง คนสอง
เป็นสาม
เอาคืนละไดเวอร์คืน
อย่าแล้วโอเวอร์สีเทาแรงกว่า
เฮ้ยก็เท่ากันแหละพี่คนเราอ่ะ
แรงกว่าหลายเท่าเลย
วีจีมีไว้เพื่อไว้
มือกี่ใบครับ
สองสี่หกแปดใบอะ รวยเลยทีนี้
น้องมันหมด
ตัวหนึ่งก่อน
โอเคครับ
ทิ้งมือหนึ่งโอ้โห
โซ่คืออะไรช่วงนั้นหรอ
คิดก่อน
แล้วก็อะไร
เครียดเลย
โจทย์ร้อยล้าน
ตัวหัวหน้าบวกหมื่น
สกิลห้าโซบัสหนึ่ง บาย
ไม่
ต้องต่อวิชา
เทคแวนครับบัสหนึ่งเปิดสามตามเซตอเดอร์
แวนบวกหมื่นบวกที่แล้ว
หยิบหนึ่งใบ เรียงใต้แวนบวกห้าพัน
คือแวนไม่ต้องนับหรอกไงก็ไม่มีทางเข้า
น่าจะให้คู่แข่งดูเลยนะว่าหยิบได้อะไร
นี่ไม่ได้ไม่ได้
สกิล โอ พี เกิน
ไม่ลอง
ให้มันดีหน่อยพี่เอ็นมันจะกลางละ
รู้ต่อ
เอ
ที่เหลือ
ลงหวยบา
เนี่ย
เจ็ด
โวยว่ะ
สี่ไหล
ขอ
บันเทิลเลย สิบแปดตีวันสกิลบัตหนึ่ง พอออกสกุลไลจากในเด็ก
มันต่อได้
ที่แวน
หรือบนมือพอจากเด็กสับกอง แวนออกหนูที่สิบแปดสองไดคีเดียวไม่มีอะไร
โอเวอร์กับร้อยล้านในจุด
มีหัวกอง
ก็พี่ตัดเองอะ
ต้องตัดดีๆนะตัดดีๆหน่อยนะ
สิบแปดเอง นี่สองคีอันนี้คีเดียว
นี่เลย
เอาเลยพี่ชาย คีเดียวเองตีแวน
ไม่ป้องกันนะ
ไม่ได้
ได้เช็คครับ
ตายพอดีเอาอยู่
เฮ้ย
ก็พี่ตัดเอง
ตัดอะไรวะเนี่ย
ทางนี้ทางสองคี
โอเคครับ
น่าเชียร์
โอ้ อ่ะชี้เดียวชี้ทางไปกัด
คีเดียว โอเค อันนี้คีเดียวก่อนสามสามสาม คีเดียว
สามสาม
ก็เปิดส่วน เดี๋ยวมีเรื่องเปิดไฟ
ไอ้นั่นเลี้ยวข้างหรือเปล่าอากาศก่อนดีกว่าสามแปด
สี่สามสองคี
แวนการ์ด
ใช่เลยแน่ใจ
กันเลย
ไม่ชัวร์
เข้าเลยฮะดอพลังแวนการ์ด
ไม่มีหรอกคำว่ากงว่ากักให้ตกเยอะๆเยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้แหละทิกเกอร์อ่ะจะได้ออกไปเยอะๆอ่านเลยครับพี่ชาย
ดอพลังแวนการ์ด นี่ เอ้ยแปลว่าแบบนี้แปลว่าเล่นแวนการ์ดเป็น
ไม่ไม่ทิกเกอร์ออกไปเยอะๆจะได้ไม่จะได้กัดไม่ได้
มันก็รับ
อะไรกันครับเนี่ย
เพราะมันโดนอีกทีสองรอบอยู่แล้ว
สิบห้า
ถูกไหม
เฮ้ยอย่าเป็นยุง
สิบสามเยอะก็ดี
เรียนรู้อะไร
เทียบตีครับ
เริ่ม Battle Phase skill counter blast หนึ่งใบ
สามได้
ตีหลังได้บวกหมื่น
เอ่อ
สิบสาม vanguard นะ
สี่ห้า สี่ห้าห้าสิบหก
อย่าบอกนะว่าหัวกอง
ได้เช็คยี่สิบสามครับ
รออะไรก็ตายอยู่วะ
เมื่อกี่ใบพี่
เอ้า
หกใบ
พลังไม่ลุกเลย
เหนียว
ไม่ได้เพอ
อยู่วัดเจ็ดบอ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 ดอ่า
ไม่ได้เพอใช่ไหม
ไม่
ไม่มีดอแล้วดอ
นี่ตีสิบสาม
อยู่วันนี้
ฮะ
ตกโอเวอร์ว่าสองจั่ว
ก็รวบเลยครับ
ปล่อยก่อน คิดลองเลย
ตกโอเวอร์รวบเลย
ฮะ
โอเวอร์รวบเลยวันนี้ตีอยู่ที่
ไม่ติด ทำไมอ่ะก็ก็ถูกก็ใช่ใช่ก็
อันนี้มันยี่สิบสามใช่ไหม
ได้ยี่สิบสอง
เกียร์
ยี่สิบห้าครับโอเคเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุกก่อนมันทำ
ที่เลยกับแข่งใหญ่ตีก่อน
คนนี้ หนึ่งที่
อ่า อะไรวะเอางั้น
ตีข้างสิบ
เอาเลยครับ
อีกฝ่ายตี
สามสองหนึ่ง
อีกฝ่ายตีสี่หมื่น
สามห้า
ตีข้าง
อีกฝ่ายเล่นเราวะ
สองสามอะเว็บสี่
ปาโล ตีสี่หมื่น แล้วห้าหนึ่ง
สองแปด
ก็เหมือนสองทีหมดที่ประมาณที่สามครับ
ไอเดมแล้วก็เคาน์เตอร์บาร์ไปเลย ตีครับ จวนหนึ่งใบ
กันเท่าไหร่พี่
เว็บสาม
นะ
เวนสองสามอะ คอสามใบ
ตอนแรกตังตอนแรกมา
มิดเลย
สาม
ร้อยล้านอีกใบหนึ่งมาไม่ใช่ละ
เอ้ยใจเย็นพี่ชาย
โอ้ยชี้
นี่เป็นไงเล่นเป็นกระแตกโอ้โหกระแตกละ
ยัดสองจั่วสองใบ
เจอเยอะไปบางที
ก็เอาสี่สองพัน
ผ่านไหมพี่
จบเทนะ
ห้าหมื่นสามหมื่น
เล่นลีเจียน
ตัวหน้า
ตี
ลีเจียนที่
ในการตีได้
ไปจากมือ มีกี่ใบครับ
อาจจะไม่
รางวัล
เออสิบเอ็ดใบ
โอเค
ที่ครับ
อย่าประมาทนะพี่ขอยัดเลยบัตรหนึ่งเบอร์สี่ครับ หยิบอะไรก็ได้
ไดโอเวอร์ชี้ชะตา
อุ้ยเกินไป
เกมเปลี่ยน
ถ้าดูมีเกียร์นะ
ไม่เจ็ด
ขึ้นมือแค่บอกห้าพัน
เพราะว่าผมเด็กผมกลายเป็นคนลง คือตรงนี้ก็
พอนี่
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ได้
พี่ได้ลงแน่นอน
การกระโดดไปแล้วเมื่อกี้
กระโดดทิ้ง
ดูพลัง
อืม ก็แล้วก็แล้วทีนี้อะไร
เช็คเก็ตหนึ่งครับ ใบห้าร้อย
มันมันมัน
ไอ้ใบใบสามร้อยหยิบป่วยวางขึ้นใบเดียว
เป็นแต่เปิดเกียร์เล่นเยอะชิบหาย
นี่เคยเห็นคนขายสองใบแปดร้อยห้าสิบเลย
จริงแข่งจริง
ดีเป็นหุ้นเลย
มือกี่ใบนะพี่
มือเสียดใบ
โอเค พอ
ถ้ามืออย่างเมื่อกี้นะแล้วมาแข่งไปแข่งเกมเมื่อกี้นะผมแชมป์ไปละ
หวยว่ะ
แวนตีเลยเมื่อตี
ก็สวยอะทำได้
บัตหนึ่ง
ห้าสามสาม
คาราบัตหนึ่ง
ปล่อยแล้ว
พอเอาสกูได้
ห้าเดี๋ยว
พอจากมือ
ใช่
พอจากกองหรือจากมืออาตาผมก่อนโอ้ยยังไม่ออกคู่
ตัดดีๆตัดดีๆ
บวกคีตัวนี้เมื่อตีบวกคีนี่คีเดียวนี่สองคีแวนยี่แปดคีเดียว
ไม่ทีเดียวก็ไม่ให้
อุ้ยเกินไป
ทีเดียวไม่ให้ทีเดียวไม่ให้
ไปเช็คครับความน่าเช็ค
เอ้ย
ไม่มีโอ้
เข้าส่ง
อันไหนอันไหนสองคีนะ
ตัวนี้
อันนี้สองคี
ที่มันสามสองคี
สี่สิบสามสองคี
ไม่เปิดเลย วัดสองได้สี่ ได้ได้อามันอยู่ที่สามหมื่นสามห้า
ให้กระจกเลย
ได้โอเวอร์
โอเค สามสามคีเดียว
เข้าเลยครับ
สาม
ทำเลยครับ
ยุ่ง
ที่ครับ พลังแรงหน่อย
การยังไงล่ะทีนี้
แลนแอนดอร์
แวนครับ
เพอร์เซนาอะไร
สาม
อืมแต่ผมก็อันตรายอยู่เหมือนกัน
อืม
ไม่มีอะไรเลย
แหมมีเกียร์สองพี่ชาย ไม่ต้องพูด
เอ๊ะตีไม่เข้าแล้วเนี่ย
ผมบวกหมื่นไป
ที่ครับทางออเดนครับ
สิบแปดตีนี่ก่อนเลย อ่ะเดี๋ยววันหนึ่งก่อนเริ่มเป็น
เอาเลยฮะ
ออเดนสองกิ๊กอาออเดน สองหมื่นสามหมื่น สองกิ๊กห้าหมื่น
สองหมื่น
ห้าหมื่นหกหมื่น
เว็บเว็บสามสองสามลุกตีวันการ์ด
เจ็ดสาม
อันนี้สองหมื่น
อ่าโอเค ผมคิดก่อน สองหมื่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มีกี่ใบครับตอนนี้นับมือหน่อย
มือ
ชิวเขาครับครับ
เจ็ดใบอะเจ็ดใบ
ไม่ออกเท่าไหร่พี่ถ้ากดเทค
อะไรนะ
ถ้ากดเทคออกเท่าไหร่
กดเทคกดเทคเป็นสามสามอะ ขอสามใบ
เท่าไหร่วะ
สาม สี่สามห้าสาม เจ็ดสามเท่า
ไปก่อน
ห้าบาท
เกียร์สามเอ้าว่าไม่นะ
สองหมื่นนะ
ต้องการเต็มสู้อ่ะไม่งั้นไม่ไหว
ยี่แปด
ตี้บัสหนึ่งจวนหนึ่งใบ สองสองสามสามสาม
ห้าสามห้าแปดบินเลย
ไม่ได้นี่ไม่คือขอบคุณครับผม
อ่าไม่มีอะไร
ทำไหมพี่
เป็นว่าที่เรียนไม่ขึ้น
เฮ้ยเมื่อกี้โพยพีจีเล่นไปแล้วอย่าบอกนะว่า
เฮ้ยไม่มีหรอก ไม่เพลินจุดหนึ่งก่อนทิ้งมือหนึ่ง ใบหลัง
ห้าสี่ห้า
อันนี้สี่รอบเอง
อันนี้เพอใช่ไหม
ไม่ได้เพลสกิลเกตสามวันบันหนึ่ง
เอาไม่เพอ
เปิดเปิดสี่หยิบอะไรก็ได้ขึ้นมือ โอ้ยตาจะบอดมีกี่ใบพี่
มือสิบใบอะ
โอ้ยเยอะเกิน
ยังยังมีการ์ดพิกเกลแน่นอนรู้นะ รู้อยู่บนมือ
อ๋ออย่างที่ห้าอยู่
นี่ขึ้นแว่นบวกห้าพัน
โอเคครับ
เจ็ดหนึ่งฮะยัดโซ่ ไงจะ เอาหวยวะ ขึ้น ขึ้นมือ
ไม่เป็นไรไม่ใช่ความผิดเองความผิดที่
แบทเทิลเลยบัตตีมาตีครับบัตหนึ่ง คาร์บัต
อย่าบอกนะ กับบนมือ ทางกองมีแต่ลังแตน
โอ้ยอยู่ใบบนสุดโอ้โหจบเลย อะไรพี่ชาย พอจังมือ ตีบวกขี ยี่สิบแปดที่เดียวโอ้ยังไม่ออกคู่กัน พี่ชาย มีวิไลหรอกนิดน้อยปล่อยผ่าน
ออกก็ออกก็หลุดเลยทีนี้
อืมไม่มี
อ่ะพี่จีพี่จี
โอเค
อย่าไปตี อยู่เฮ้ยตายวันไม่ตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยก็ให้ให้ผมอยู่หน่อย
เนี่ย เกลี้ยงแล้ว
สามสามพี่คิด
สามสามเหรอ
สองฟรีเอง
เอามาปล่อยตายแล้ว สี่สาม
ผ่านเลยครับ
จัวตัวไงแดม
น่าตัวอย่างเงี้ยแหละ
จัวตัวไงแดม ยัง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 
เฮ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ออเดอร์ไง
อาจารย์เอ
ออเดอร์ไงพี่ชาย
ไม่มีอะไรเล่นตานี้ยังไม่มาเลยเนี่ย สองหมื่น
ดูเรียนลุก
สองสาม
มีกี่ใบพี่
มีหกใบ
หน้าโคงจัดอ่ะ
เข้าเลย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วโอ้โหคิดพลัง
เฮ้ย มีฮิวมีฮิวไม่ต้องห่วงพลังไหน
พลังนี่โอเค
ฮิวหน่อยโอ้ตายเลย
ขอบคุณครับ มีได้ไง